ก็สรุปแล้วจากที่เรารู้จักกันมา 2 เดือน จากหัวอาหารยูพาอีจีพาวเวอร์ที่พี่เอาใช้กับอาชีพของพี่
เออ ค่ะ
ไม่ว่าจะ 10 ปีหรือ 5 ปี พี่มั่นใจว่าดีไหมคะ
ดี
แล้วพี่จะใช้ตลอดไปไหม
ตลอดไป
ค่ะ แล้วพี่ฝากบอกคนที่เขากำลังจะใช้แต่ใช้ก็ไม่ได้ผลประหยัดขี้เหนียวอะไรอย่างเงี้ยพี่จะฝากยังไงตรงนี้ ไม่ใช่ซื้ออย่างเดียวแล้วก็ดีเลยค่ะพี่ฝากบอกด้วยค่ะ
ดีของเขาดีจริงๆนะคือต้องขยันขยำให้ไม่ใช่ว่า3
ค่ะ
วัน 7 วันแล้วเห็นผลมัน
คำว่าขยำขยำคือให้ทุกวัน
คือเห็นผลระยะ ให้ทุกวันให้ทุกมื้อระยะยาว
ให้ทุกมื้อ มื้อเช้ามื้อเดียว
เช้ามื้อเดียว
วันละ
มื้อเช้ามื้อ
ใช่
ครั้งจ้ะ
เดียว
ใช่
สมมติเราให้อาหารวันกี่มื้อ
สามมื้อ
สามมื้อ
หัวอาหารต้องอยู่ในมื้อเช้าให้ได้อย่างน้อย
มื้อเช้า จ้ะ
แต่จะเพิ่มเป็นมื้ออีก อันนี้แล้วแต่แต่มื้อเช้าต้องมี
แล้วแต่แต่
ใช่
นะคะ ดีใจที่คนเลี้ยงปลาของประเทศเรานะคะ จังหวัดบ้านเกิดของเราเนี่ย
ทุกจังทุกจังธรรมดา
มีรายได้เพิ่มขึ้นจากหัวอาหารก็ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดชีวิตช่วยเรา